เอาแล้วสิมาตรการเร่งด่วนจริงๆนะครับรับเงินสดกันคนละ หนึ่งพัน บาท สองเดือนไปเลย สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ มารับชมรับฟังข่าวสารสาระความรู้ดีๆกันได้เลยนะครับสำหรับข่าวล่าสุดวันนี้นะครับวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับเดี๋ยวกับผมนายเอกนะครับจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูหลักเกณฑ์ในการรับเงินฟรีนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับรอรับเงินได้เลย หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลาทั้งสิ้นสองเดือนด้วยกันนะครับรวมแล้ว สองพัน บาทเลยทีเดียวนะครับเป็นเงินสดสามารถกดถอนเป็นเงินสดได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันเลยนะครับข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจนะครับก็ได้เปิดรายละเอียดและก็เงื่อนไขเรื่องของการแจกเงินฟรี สองพัน บาทต้านพิษโควิด สิบเก้า นะครับก็ข่าวล่าสุดนะครับจากผู้สื่อข่าวได้รายงานมาจากทำเนียบรัฐบาลนะครับที่มีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับนั่งหัวโต๊ะนะครับเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะครับพิจารณามาตรการช่วยเหลือประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินและความช่วยเหลือจากมาตรการดังกล่าวในครั้งนี้นะครับก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับจากสามมาตรการนะครับตรงนี้นะครับ ได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเพียงแต่เข้าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีใหญ่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับก็คาดว่านะครับจะผ่านครม.อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้เป็นมาตรการเร่งด่วนจริงๆนะครับเพราะทางรัฐบาลเนี่ยได้ทราบมาจากพ่อพี่แม่ป้าและก็ภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้จะต้องอัดฉีดเงินนะครับเติมเข้าไปนะครับเป็นยาแรงนะครับยาหม้อใหญ่ขนาดแรงเลยนะครับต้องเร่งด่วนจริงๆนะครับเพราะช่วงนี้ประชาชนนะครับขาดแคลนนะครับเศรษฐกิจตกต่ำเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มประชาชนทั่วไปนะครับเป็นประชาชนคนไทยนะครับรวมทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบจุดแปด ล้านคนนะครับก็จะอยู่ในมาตรการแรกนะครับเป็นมาตรการบรรเทาค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ นะครับหลายท่านก็เก็บตัวอยู่บ้านนะครับไม่ออกไปท่องเที่ยวหรือไม่เดินทางข้ามจังหวัดข้ามอำเภอกันเลยทีเดียวนะครับเพราะตอนนี้นะครับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับระบาดอย่างรวดเร็วนะครับก็ขอฝากให้ทุกท่านเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนายเอกเป็นห่วงนะครับ โดยวัตถุประสงค์นะครับมุ่งเน้นให้ เงินเนี่ยถึงมือกลุ่มเป้าหมายโดยตรงรวมเป็นจำนวนประชาชนทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ยี่สิบจุดแปด ล้านคนประกอบไปด้วย กลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเกษตรกรนะครับจำนวน สิบสามจุดเก้า ล้านคนนะครับตรงนี้นะครับอนุมานและเปรียบเทียบได้เลยนะครับว่ากลุ่มนี้รัฐบาลดูแลและคอยช่วยเหลือมาโดยตลอดก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับและกลุ่มเกษตรกรนั่นเองนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือทุกเดือนทุกเดือนนะครับที่กระผมได้เคยทำข่าวไปแล้วนั่นเองกลุ่มนี้ในการตรวจสอบต่างๆจะง่ายและรวดเร็วกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับเพราะทางรัฐบาลเนี่ยมีข้อมูลนะครับเรื่องรายได้ต่างๆนะครับและเรื่องของการโอนเงินต่างๆก็จะสะดวกและรวดเร็วมากกว่าประชาชนทั่วไปกลุ่มอื่นๆนะครับก็ขอแจ้งให้ทราบเลยว่าผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับน่าจะได้รับเงินก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ กลุ่มถัดไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ห้าจุดเก้า ล้านคนนะครับกลุ่มนี้นะครับน่าจะมีการตรวจสอบเรื่องรายได้นะครับและมีการสมัครนะครับผ่านทางเว็บไซต์คล้ายๆกับการเปิดลงทะเบียนชิมช็อปใช้นะครับในช่วง ปลายปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็จะคล้ายๆกันกลุ่มนี้จะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับใครที่รายได้ ไม่ถึงเกณฑ์นะครับ ข่าวแว่วๆออกมานะครับ จากสำนักข่าวหลายสำนักนะครับ ก็ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยจะต้องมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถึงจะผ่านเกณฑ์และจะได้รับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ โอนเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์นั่นเองนะครับ ตรงนี้น่าจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับกลุ่มที่สอง กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกลุ่มประชาชนเก็บตกนะครับ อาชีพอิสระนะครับ อีก หนึ่งล้านคนนะครับ ก็น่าจะมีการตรวจสอบนะครับ อาจจะมีการช่วยเหลือนะครับ เข้าไปตรวจสอบโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตรวจสอบเข้าไปนะครับ สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับ แต่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ ไม่สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเองตรงนี้น่าจะมีการเก็บตกนะครับ จากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยให้การช่วยเหลือในการลงทะเบียนนะครับ และได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทไปอีก หนึ่งล้านคนนะครับ สำหรับกลุ่มสุดท้ายนะครับ ทีนี้ การแจกเงินนะครับ ก็จะแจกให้คนละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ ได้ข้อสรุปออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ในการแจกเงินจะแจกให้นะครับจำนวน สอง เดือนนะครับ เร็วที่สุดนะครับ ก็จะแจกให้ได้ในเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ หนึ่งพัน บาท และในเดือนพฤษภาคมอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ การทำงานนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีนะครับ เหมือน ปีก่อนๆที่รัฐบาลเคยได้ให้มานะครับ แต่ปีนี้จะให้เงินเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาท และสามารถนำไปกดเป็นเงินสดได้นะครับ และให้ประชาชนเนี่ยพ่อพี่แม่ป้าต่างๆเนี่ยนะครับ ใช้เงินจำนวนนี้ได้อย่างอิสระนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ในเรื่องของการเติมเงินนะครับ ก็จะมีการเติมเงินเข้าในระบบ e-payment นะครับ กลุ่มแรกนะครับ เข้าในระบบ e-payment เนี่ยนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการ ผู้ที่เป็นเกษตรกรที่ถือบัตรของธนาคารธกสอยู่แล้ว ที่ได้รับการช่วยเหลืออยู่แล้ว หรือกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุ ที่ได้รับเงินทุกๆเดือนเนี่ยจากรัฐบาลอยู่แล้ว น่าจะมีการโอนเข้าให้ผ่านระบบ e-payment เข้าบัตรโดยตรงเลยนั่นเองนะครับ กลุ่มถัดไปนะครับ กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็รัฐเนี่ยก็จะโอนเข้าไปในกระเป๋า อิเล็กทรอนิกส์ e-money นะครับ โดยตรงนะครับ กลุ่มนี้น่าจะมีการทำงานที่รวดเร็วเพราะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ กลุ่มถัดไปนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับ จะมีการโอนเงินเข้าในระบบพร้อมเพย์นะครับ ที่ผูกกับบัญชีธนาคารต่างๆที่ท่านได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์ไว้นั่นเองนะครับ การใช้งบประมาณตรงส่วนนี้นะครับ จะใช้งบประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ห้าสิบ ล้านบาทนั่นเองนะครับ รัฐบาลเตรียมพร้อมนะครับ แน่นอนนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ เป็นกลุ่มผู้ประกอบการนะครับ ก็อยู่ในมาตรการที่สองนะครับ ด้านการเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการก็คือผู้ที่ ทำเปิดร้านค้ามีกิจการต่างๆนะครับ รัฐบาลก็ไม่ได้ทิ้งกลุ่มนี้นะครับ เมื่อไม่มีเงินเข้ามาในระบบเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ คนที่ประกอบอาชีพค้าขาย คนที่ประกอบอาชีพที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ทำให้ นะครับมีการเลิกจ้างต่างๆนะครับ เพราะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ ประชาชนไม่จับจ่ายใช้สอยเหมือนอย่างที่เคยเป็นนะครับ ตรงนี้นะครับ รัฐบาลก็ได้ออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับ ทั้งรายกลาง เอส เอ็ม อี รายเล็กนะครับ ที่ประสบปัญหาต่างๆ ที่แบกรับต้นทุนนะครับ การเลิกจ้าง การจ้างงาน ลูกจ้างถูกลอยแพต่างๆนะครับ โดยนะครับ จะมีการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ปล่อยให้กับผู้ประกอบการเป็นระยะเวลา สอง ปี วงเงินสินเชื่อไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทต่อราย วงเงินสินเชื่อรวม หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ และยังมีการพักเงินต้นลดดอกเบี้ยและขยายระยะเวลาการชำระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจอีกด้วยนะครับ มีการผ่อนปรนเงื่อนไขการจ่ายสินไหมทดแทนรวมถึงการให้สินเชื่อใหม่เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยยังได้ออกเกณฑ์การผ่อนปรนการจัดสินเชื่อปกติได้รวดเร็วเพิ่มความยืดหยุ่นในการประเมินกระแสเงินสดเพื่อการกู้อีกด้วยนะครับ ทั้งนี้ยังสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้นที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีระยะเวลา สาม ปีให้แก่สถานประกอบการที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมเพื่อช่วยผู้ประกอบการให้สามารถจ้างลูกจ้างต่อไปได้นะครับ วงเงินสินเชื่อรวมนะครับ สามหมื่น ล้านบาท ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มของผู้ประกอบการนะครับ มาตรการสุดท้ายนะครับเป็นมาตรการบรรเทาภาระค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับก็จะได้ประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปนะครับเช่นค่าธรรมเนียมค่าเช่าค่าตอบแทนนะครับมีการลดนะครับชะลอเลื่อนการเก็บค่าธรรมเนียมให้กับผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปนะครับมีการลดและเลื่อนการชำระค่าน้ำค่าไฟนะครับอันนี้น่าจะเป็นมาตรการที่ออกถัดไปนะครับออกมาหลังจากที่มีการแจกเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วอันนี้น่าจะไม่เร่งด่วนเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นมาตรการหลังจากการแจกเงินแล้วนั่นเองนะครับมีการลดเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมของนายจ้างและลูกจ้างเป็นอัตรา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง สาม เดือนนะครับเร่งการดำเนินการเบิกจ่ายในส่วนของงบลงทุนนะครับก็ทางรัฐบาลนะครับมีงบประมาณอยู่แล้วนะครับก็จะเร่งเบิกจ่ายในการสร้างอะไรต่างๆนะครับนำเงินทางภาครัฐเนี่ยมาใช้ลงทุนและก็จะมีการเกิดการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นนะครับตรงนี้นะครับมาตรการสุดท้ายนะครับเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในระบบตลาดทุนนะครับให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับประชาชนที่ซื้อหน่วยลงทุนกองทุนรวมเพื่อการออมนะครับหรือเรียกว่ากองทุน เอส เอส เอฟ นะครับโดยให้หักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นการชั่วคราวจำนวน หนึ่งแสน บาทนะครับตรงนี้ก็ได้ประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปนะครับสรุปเลยนะครับสรุปให้กับประชาชนทั่วไปนะครับพวกพ่อพี่แม่ป้าเราเราท่านท่านนะครับทั้งหลายนะครับว่า ได้ประโยชน์อย่างไรนะครับในมาตรการแจกเงินนะครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลาจำนวนสองเดือนเนี่ยนะครับก็จำแนกง่ายๆเลยนะครับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะอยู่ในกลุ่มแรกนะครับกลุ่ม สิบสามจุดเก้า ล้านคนนะครับกลุ่มที่สองนะครับไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับรวมทั้งสิ้นเลยนะครับกว่า เจ็ด ล้านคนนะครับก็เป็นจำนวน หกจุดเก้า ล้านคนนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับได้แยกให้ชัดเจนแล้วนะครับว่าใครที่มีบัตรนะครับและใครที่ไม่มีบัตรก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้ารายได้ของท่านนะครับผ่านเกณฑ์นะครับและเข้าหลักเกณฑ์ต่างๆท่านก็จะมีสิทธิ์นะครับได้รับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเป็นจำนวนสองเดือนรวมทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ สองพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับก็รวดเร็วที่สุดนะครับจะเข้าในเดือนเมษายนนะครับและเดือนพฤษภาคมนะครับสองเดือนนี้ถ้าล่าช้าออกไปนะครับงบประมาณไม่ผ่านนะครับก็น่าจะเลื่อนเป็นเดือนพฤษภาคม และเดือน มิถุนายนนะครับก็จะเป็นช่วงเปิดเทอมของลูกๆหลานๆนะครับพ่อพี่แม่ป้าหลายท่านนะครับมีลูกหลานหลายคนนะครับ ในช่วงเปิดเทอมก็เป็นช่วงที่ลำบากยากเย็นนะครับของหลายครอบครัวนะครับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทใครไม่เอาแต่นายเอกเอานะครับหลายท่านนะครับคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นที่กระจ่างชัดแล้วนะครับรอวันที่นะครับและเรื่องของการลงทะเบียนและการรับเงินต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในสัปดาห์หน้าคลิปถัดไปมีข้อมูลชัดเจนแน่นอนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์ให้นายเอกด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆและความละเอียดของข้อมูลแบบนี้นะครับสำหรับสมาชิกของช่องเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ยังติดตามนายเอกกันมาโดยตลอดนะครับช่องนี้ก็สร้างมาเพื่อพ่อพี่แม่ป้าทุกๆคนเลยนะครับถ้ามีข้อมูลอัปเดตอย่างไรนะครับ ก็จะนำมานำเสนอให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ